สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาติดตามการอ่านดวงตัวอย่างจากป้าเต้อีกแล้วนะคะ ทุกๆคลิปที่ผ่านมาป้าเต้ลืมบอกไปว่า ในกรณีที่เราใช้โปรแกรม My โหราในการผูกดวง ในการผูกแต่ละครั้งนะคะ ให้เราเข้าไปคลิกที่คำว่าดวงกำเนิดตรงนี้นะคะ เพื่อเราจะได้ดูองศา ถ้าองศามันอยู่ที่ประมาณ 00 00 นี่คือ 00 องศา ถึง 01 องศานี่ให้เราประมาณการไว้ก่อนนะคะ ว่าเขาอาจจะอยู่ราศีที่ผ่านมา เช่น ท่านนี้นะคะมีลัคนาอยู่ที่กันนะคะ เขาอาจจะอยู่ที่สิงห์ก็ได้นะคะ ดังนั้นวิธีอยากได้ลัคนาที่ถูกต้องเราจะต้องใช้วิธีสอบดวงเอานะคะ การสอบดวงนี้ก็คือต้องให้ผู้ที่ชำนาญทางด้านโหราศาสตร์เป็นคนสอบให้นะคะหลายๆดวงที่ผ่านมาบางคนเขาก็เอามาให้ป้าเต้สอบดวงให้ก็มีนะคะ แต่ว่าบอกก่อนนะคะว่าป้าเต้คิดสอบค่าสอบเพิ่มนะคะ เพราะอย่างกรณีที่เวลาเกิดมันมีมากกว่า 4-5 ลัคนา 3-4 ลัคนาอย่างเงี้ยนะคะ เราจะต้องใช้เวลานานมากในการสอบดวง เพราะว่าเราจะต้องไปคิดว่าถ้าเกิดว่าลัคนานี้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ป้าเต้มาแจ้งคร่าวๆไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราไปดูกันที่ท่านผู้นี้นะคะ เป็น FC ของป้าเต้เหมือนกันนะคะ บอกว่าให้ช่วยดูดวงให้หน่อยนะคะ อาชีพตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทมีสถานะโสด มีคำถามเข้ามาด้วยนะคะ บอกว่ามีโอกาสได้เป็นหัวหน้าคนไหม จะมีคู่ดีไหม ทำงานแบบไหนถึงจะเหมาะกับดวง มีโอกาสได้รับราชการหรือไม่ ท่านผู้นี้เป็นคนที่เกิดวันพุธกลางคืนก็คือวันราหูแรม1ค่ำเดือนยี่ปีกุลนะคะ เมื่อเราไปดูแล้วเราก็ไปดูกันที่วันก่อนนะคะป้าเต้จะพาอ่าน คือถ้าเป็นคนเก่านะคะ ต้องขออภัยด้วยบางทีอาจจะรำคาญว่าเรารู้แล้วไปเริ่มต้นทำไมแต่พาคนใหม่อ่านหน่อยนะคะ เมื่อเป็นพุธกลางคืนเราเริ่มต้นบริวารที่ดาวราหูนะคะ ตามทักษะถ้าเป็นพุธกลางวันคำว่ากลางวันตั้งแต่6โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะคะ ถ้ากลางคืนก็ตั้งแต่เลย 18.0102 เข้าไปนะคะ ถึงจะเรียกว่าภาคกลางคืน เราจะมาใช้เลข 8 หรือดาวราหูในการนับทักษะนะคะ ก็คือเริ่มบริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีกาลกินี มันจะแปลกกับการนับอายุนะคะ ถ้านับอายุก็คือ 1 2 3 4 ลงมาเนี่ยนะคะ 3 แล้วก็ลงมา 4 นะคะ ถึงขึ้นมา 5 นะคะ ตามลูกศรนี้ แต่ถ้าว่าเรานับตามทักษะ นับบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหมนตรีกาลกินีแบบนี้นะคะ นับเวียนแบบนี้นะคะ แต่พอลัคนาแล้วจะสับสนนะคะ พอลัคนาก็มานับเริ่มที่ตนุกระดุมพระมันจะสลับกันกับทักษานะคะ ทีนี้ป้าเต้ขอเรียนให้ทราบว่าป้าเต้เรียน วิชาโหราศาสตร์ไทยมาจากท่านอาจารย์บุษรินจะใช้ ดาว ประกอบกันจากดาวราศีจักรที่อยู่ในราศีจักรนี้นะคะ เมื่อผูกดวงออกมาแล้วเรียกว่าดวงราศีจักรแต่ บางท่านเรียกว่าดวงอีแปะ แล้วก็ใช้ตำแหน่งดาวในนวางจักรแล้วก็ใช้ทักษา กำเนิดมาเป็นตัวประกอบนะคะ เพื่อจะได้ดูว่า ดาวอะไรเป็นสีเป็นมนตรีเป็นกาลกินีแล้วก็เป็นดาวอายุส่วนใหญ่ถ้าถามเรื่องสุขภาพก็ไปดูที่ดาวอายุนะคะ ถ้าดาวอะไรที่เป็นสีก็แปลว่าความง่ายความสะดวกสบายนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันที่ท่านผู้นี้นะคะ เป็นคนที่อยู่ลัคนาราศีกัน ได้เมื่อกี้ได้8องศาแสดงว่าไม่คาบเกี่ยวนะคะ ท่านอาจารย์บุษรินบอกว่าตานุรักษ์คือเลขอะไรให้ตามไปดูเลขนั้น ดาวพุธเป็นตนุรักษ์นะคะเป็นเจ้าเรือนลัคนา เราก็ตามไปดู ปรากฏว่าไปอยู่ที่พันธุก็คือแปลว่าท่านผู้นั้นเป็นคนที่รักเอาใจใส่ครอบครัวเป็นอย่างดี ดาวพุธในนวางได้ตำแหน่งเกษตร ดาวพุธ ได้ตำแหน่งดีก็แปลว่าเป็นผู้ที่มีวาสนาดี ญาติพี่น้องมีความมั่นคงดี แต่ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนของญาติพี่น้อง เป็นเจ้าเรือนของคุณพ่อคุณแม่เมื่อดาวพฤหัสได้2ตำแหน่งนี้เราจะอ่านอย่างไร ในราศีจักรได้ตำแหน่งเกษตร แต่ในนวางได้ตำแหน่งประก่อนแล้วมาเป็นอุจจาวิราชดังนั้นเราจะต้องอ่านตำแหน่งประแปลว่าขาด แปลว่าไม่สมบูรณ์ แปลว่าไม่พอเพียง เพราะว่าเกษตรแปลว่าอุดมสมบูรณ์ประก็จึงแปลว่าขาด ดังนั้นก็แปลว่าญาติพี่น้องของท่านผู้นี้เมื่อแรกเริ่ม ฐานะของเจ้าชะตาของพ่อแม่นั้นอาจจะไม่สมบูรณ์นะคะ ตอนหลังถึงจะดีก็เรียกว่าเจ้าชะตาผู้นี้จะสร้างฐานะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้อยู่อย่างสบายนั่นเอง นะคะ ในเรื่องของการเรียนเมื่อดาวพฤหัสหมายถึงการเรียนดาวพุธมาอยู่ร่วมแบบนี้ก็แปลว่าเป็นผู้ที่ฝักใฝ่ในการเรียนการศึกษาอย่างแน่นอน ปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัส ความเฉลียวฉลาดก็คือในเรื่องของดาวพุธสติปัญญาชาวปัญญาไหวพริบ นะคะ แต่ว่าเรื่องของการเรียนรู้จะเรียนได้ดี มีความตั้งใจเป็นคนมีคุณธรรมขนาดไหนเราต้องไปดูที่ดาวพฤหัส เมื่อดาวสองดวงนี้อยู่คู่กันแบบนี้ก็แปลว่าเป็นผู้ที่ชอบศึกษาในเรื่องของตำรา เป็นผู้เอาใจใส่ในเรื่องของการร่ำเรียนวิชาเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อ ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนกัมมะ เป็นเจ้าเรือนตนุรักษ์ไปอยู่ที่พันธุมีโอกาสสูงที่จะได้อยู่ในถิ่นเกิด เพราะว่าตนุรักษ์ไปอยู่พันธุ พันธุ มาเป็นเกษตรอีกก็แปลว่าได้อยู่กับถิ่นนะคะ มีดาวอะไรตกในเรือนที่เสียบ้าง สุภะ ขอโทษค่ะ อริไม่มีมรณะไม่มี วินาศก็ไม่มีแสดงว่าท่านผู้นี้ ท่านอาจารย์บุษรินบอกว่าถ้าดวงของผู้ใด ไม่มีดาวดวงใดไปตกในเรือนที่เสียเลย แถมในนวางได้โอกาส ได้ตำแหน่งดีมีคุณภาพดาวแต่ละดวงก็แปลว่าผู้นั้นมีวาสนาอยู่ในเกณฑ์สูง มีโอกาสที่มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย ไม่ค่อยมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น หรือเขาเรียกว่าไม่ค่อยมีวิบากกรรม เรียกว่าเป็นดวงที่มีโอกาสสบายสบาย เป็นดวงที่สุขสบายนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นดวงนี้ป้าเต้ทำนายได้เลยว่ามีโอกาสอยู่อย่างสุขสบายนะคะ แต่คำถามของท่านผู้นี้ถามมาว่า มีโอกาสได้รับราชการไหม เราก็ไปดูดาวอาทิตย์ปรากฏว่า ใน ทักษาเป็นเดช เดชนี้แปลว่าทรงคุณค่ามีอำนาจราชศักดิ์ไปอยู่ปุตตะ ดาวอาทิตย์ในนวางได้ตำแหน่งประ แต่ดาวอังคาร ตรงนี้เรียกว่าประนะคะ แต่ในราศีดวงนวางนะคะ ในนวางได้ตำแหน่งอุด ดังนั้นคนที่ชอบศึกษาเล่าเรียนนะคะ เป็นคนชอบเรียนหนังสือ แล้วก็มีความขยันขันแข็งออกอย่างนี้นะคะ ถ้าอยากรับราชการเจ้าชะตาก็ขวนขวายได้อยู่แล้ว แต่ จะรุ่งเรืองหรือไม่ป้าเต้บอกเลยว่า ถ้าดาวอาทิตย์ในนวางได้ตำแหน่งประ โอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนขึ้นสู่ที่สูงนั้นมีน้อย อาจจะดีในช่วงเริ่มต้น ของชีวิตนะคะ แต่หลังจากผ่านอายุ 35-40 ปีไปแล้ว ตำแหน่งจะค่อยๆคลืบคลานเป็นไปอย่างช้าๆ หรือโอกาสได้เป็นหัวหน้าคนก็ช่วงวัยรุ่นเท่านั้นเอง ก็เรียกว่าเป็นหัวหน้าแผนกนี้ก็พอได้นะคะ แต่ให้ไปถึงระดับผู้บริหารนั้น โอกาสจะเป็นไปได้ยากนะคะ ทีนี้ แต่ในเรื่องของการทำงาน ปรากฏว่าดาวพุธได้ตำแหน่งดีในนวาง มีโอกาสสูงที่จะได้ ถ้าอยากจะรับราชการก็เป็นคุณครูได้นะคะ ก็สามารถที่จะเป็นคุณครูได้นะคะ แต่ถ้าทำงานเอกชน ก็จะเขาเรียกว่าใช้ความรู้ความสามารถของตัวเอง แบบนี้จะดีกว่านะคะป้าเต้ว่าเหมาะสำหรับการทำงานเอกชนมากกว่าจะไปอยู่ในโซนของราชการ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ไปดูกันที่ดาวอะไรเป็นมนตรีนะคะ เกิดวันพุธกลางคืน ดาว เสาร์เป็นมนตรีนะคะ เสาร์เป็นมนตรีเดิม เสาร์ได้ตำแหน่งอุด ในราศีจักรในนวางได้ตำแหน่งกลางๆ ก็แปลว่าท่านผู้นี้ก็จะมีผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมดี แต่ จะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่เรียกได้ว่า ต้องคอยตามใจเขาหน่อย เพราะว่าดาวอังคารอยู่ร่วมกับดาวเสาร์จึงมีโอกาสสูงที่จะแตกหักกับผู้ใหญ่ได้ง่าย เพราะว่าเจ้าชะตาผู้นี้ดาวพุธอยู่ที่ราศีธนูค่อนข้างจะเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมากับผู้ใหญ่จึงมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่า ดวงแบบนี้เรียกว่าสู้ครู เพราะว่าพฤหัสในนวาง ได้ ตำแหน่งประก่อนนะคะ ก็เรียกได้ว่า เป็นผู้มีความรู้อาจจะไม่เห็นดีเห็นงามกับผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ ก็อาจจะมีเถียงเขาบ้าง ไม่ใช่แบบนี้เหรอ <laughs> อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ที่ถูกต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณว่ากับผู้ใหญ่นั้นก็เลยอาจจะไม่ค่อยกินเส้นไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ เพราะว่าอังคารกับเสาร์อยู่ร่วมกัน ดวงแบบนี้จะมีโอกาสรวยไหม เราก็ไปดูดาวก่อนนะคะ ดาวอังคารกับดาวเสาร์อยู่ร่วมกันก็แปลว่าการแตกหักได้ง่าย มีโอกาสใช้เงินสูง ดาวเสาร์ มาจากคำว่าปุตตะ ดาวอังคารมาจากเจ้าเรือนมรณะ ตามตำราของท่านอาจารย์บุษรินก็คือ คนที่มีดาว เรือนการเงินก็คือกระดุมพระกับลาภะ ถ้าเป็นเจ้าเรือนเสียแสดงว่ามีโอกาสจะจับจ่ายใช้สอยออกไปง่าย มีเงินมีโอกาสที่จะใช้จ่ายสิ้นเปลืองไปได้ง่าย แต่อย่างไรก็ตามเมื่อดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะ และในนวางได้ตำแหน่งอุดจึงมีโอกาส ตอบไปเลยว่ามีโอกาสสูงที่เจ้าชะตาดวงนี้จะหาเงินหาทองคล่องมากนะคะ มีเงินมีทองได้มาง่ายๆ แต่ใช้จ่ายออกไปเยอะ สาเหตุเพราะว่าหนึ่งละเจ้าเรือนมรณะมาอยู่ที่กระดุมพระ แล้วก็มีโอกาสสูงที่จะได้รับทรัพย์มรดกจากคุณพ่อ ดาวอังคารนี้บ่งบอกถึงเป็นคุณพ่อได้ด้วยนะคะ แล้วก็ดาวอาทิตย์ก็หมายถึงคุณพ่อ ตามตำราอีกทิกหนึ่งนะคะ ก็คือดาวอังคารก็หมายถึงคุณพ่อได้ด้วย ดังนั้นจึงมีโอกาสสูงที่จะได้รับทรัพย์มรดกมานะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังการใช้จ่าย ต้องวางแผนนะคะ ดวงแบบนี้เรียกว่าต้องวางแผน เมื่อมีเงินทองมาแล้วเราต้องแบ่งออกไปให้มันมีรายจ่ายที่สิ้นเดือนมาเราต้องมีรายจ่ายที่แน่นอนเพื่อไม่เผลอไปใช้อย่างอื่น เช่นตามประกันภัยไว้เอาเงินไปเก็บในธนาคาร แบ่งเงินออกมาเหมือนที่เขาให้ความรู้กันนะคะ อันนี้สำหรับค่าใช้จ่ายสิ้นเปลือง อันนี้สำหรับค่าใช้จ่ายที่เป็นรายจ่ายประจำ อันนี้สำหรับการท่องเที่ยว อันนี้สำหรับไป เพื่อวิชาการเพื่อความรู้ยอดนี้ก้อนนี้สำหรับเก็บถาวรไม่กระทบกระเทือน ยอดนี้สำหรับเป็นประกันภัยอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบ่งออกมาอย่างนี้เลยนะคะ เพื่ออายุมากแล้วเราจะได้มีเงินใช้จ่าย แต่พอเราไปดูดาวจันทร์นะคะ ตรงลาภะเป็นอย่างไรบ้างดาวจันทร์ได้ตำแหน่งเกษตรแต่ในนวางนะคะ ได้ตำแหน่งกลางๆ ก็แปลว่าโอกาสที่เงินทองเราจะร่อยหรอง่ายนั้นมันก็มีสูง ดวงแบบนี้ถึงแม้จะได้รับทรัพย์มรดกมา เราก็ให้ระมัดระวังเพราะว่าเสาร์กับอังคารอยู่ร่วมกันนี่แปลว่าแตกหัก แปลว่าทำลายจริงๆนะคะ ดาวเสาร์แปลว่าที่ดิน แปลว่าหลักทรัพย์ เมื่อได้ตำแหน่งดีก็ตรงนี้เป็นอุดนะคะ ในราศีจักรแต่ในนวางได้ตำแหน่งกลางๆ ก็มีโอกาสสูงที่จะได้ทรัพย์ได้มรดกเป็นที่ดินมาด้วยแต่ก็ให้ระมัดระวังว่าเราจะแบ่งจ่ายแบ่งขายออกไปได้ง่ายนั่นเองนะคะ แต่โอกาสได้ มรดกมาได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะคะ ดวงแบบนี้ป้าเต้ก็ขอเตือนว่าต้องวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะ ทีนี้ไปดูกันที่ สหัชชะหมายถึงการติดต่อธุรกิจการงานสหัชชะคือเรือนนี้นะคะ ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือน จึงหมายถึงพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันมีโอกาสสูงที่จะมาทะเลาะกันเพราะว่าเรื่องเงินอังคารกับเสาร์อยู่ที่ไหนแปลว่าทะเลาะแตกหักที่เรือนนั้น ดังนั้นก็แปลว่ากับพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันนั้น มีโอกาสจะทะเลาะกันโดยเฉพาะเพศชายนะคะ มีโอกาสสูงที่จะทะเลาะแตกหักกันได้ง่ายเพราะเรื่องเงินเงินทองทองหรือทรัพย์มรดกของคุณพ่อคุณแม่ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่ง อะไรในนวางเป็นอุจจาวิราช เมื่อดาวศุกร์มาอยู่อย่างเงี้ยก็แปลว่าส่วนหนึ่งพี่น้องบางส่วนก็ถือว่าเป็นคนดี แต่พี่น้องทั้งหมดถือว่าเป็นผู้มีที่วาสนาดีนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามเมื่อมาดูภาพรวมตรงพันธุก็แปลว่าเจ้าชะตาดวงนี้จะเป็นผู้ที่สามารถสร้าง ความมั่นคงให้เกิดขึ้นภายในบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัย ด้วยตัวตนของเจ้าชะตานั่นเองนะคะ ก็แปลว่าบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยจะมีความมั่นคงเนื่องจากว่าดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งดี แต่ในเบื้องต้นนี้ก็คืออาจจะเรียกว่าสร้างด้วยฐานะล้ำแข้งตัวเองก่อนนะคะ ก็เรียกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วจะเกิดความมั่นคงในภายหลังนะคะ ไปดูที่ดาวศุภะหมายถึงความสุขความสงบภายในบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัย เมื่อดาวอริ ดาวเจ้าเรือนอริคือดาวราหูนะคะ ไปสถิตอยู่แบบนี้ ตามตำราของท่านอาจารย์บุษรินก็คือ ถ้ามีดาว บาปพระเคราะห์ไปอยู่ในคำว่าสุภาก็แปลว่าเจ้าชะตาจะรู้สึกถึงความไม่ค่อยสบาย มีความสุขในบ้านนั้นถือว่ามีน้อยนะคะ แต่ดาวราหูนี้บ่งบอกถึงความมัวเมา ก็แปลว่าเมื่ออยู่บ้านเรือนแล้วมีโอกาสอยู่เจ้าชะตาจะรู้สึกอยากอยู่ที่บ้านแต่ก็ไม่ได้อยู่นะคะ อยากมีความสุขเมื่ออยู่ที่บ้าน อยากทำนู่นทำนี่แต่ว่าโอกาสได้อยู่ที่บ้านนั้นน้อยลง เรียกว่าถ้าไม่ตะวันตกดินก็ไม่เข้าบ้านนั่นเองนะคะ เพราะว่าราหูนี่แปลว่าภาคกลางคืนนะคะ ก็แปลว่าความสุขภายในบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยนั้นอาจจะมีปัญหา หรือหลังแต่งงานไปแล้วเจ้าชะตาก็จะมีปัญหาอยู่ในภายในบ้านเรือนทำให้ไม่ค่อยสุขไม่ค่อยสงบนะคะ มาดูในเรื่องของปุตตะ ปุตตะแปลว่าลูก ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนบุตรมาอยู่ที่กระดุมพระ ก็แปลว่าบุตรมีส่วนที่จะสร้างฐานะหรือมีส่วนในการใช้เงิน แต่เห็นดวงแบบนี้แล้วป้าเต้จะทำนายว่าบุตร จะช่วยใช้เงินเป็นจำนวนมากนั่นเองนะคะ บุตรวาสนาดีหรือไม่ก็ดูจากดาวเสาร์เนี่ยนะคะ เมื่อดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนบุตรบอกได้เลยว่ามีโอกาสสูงที่ลูกจะ ทำตัวไม่สมัครสมานสามัคคีกับคุณพ่อก็คือต่อต้านคุณพ่อนั่นแหละ เรียกว่ามีบุตรค่อนข้างจะออกไปแนวทางดื้อและเกเรอยู่บ้าง เมื่อดาวอาทิตย์มาอยู่ที่เรือนนี้ถ้าได้ตำแหน่งประเราก็ต้องบอกว่าบุตรจะทำให้เดือดเนื้อร้อนใจ ในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศก็คือจะมีในช่วงแรกเพราะว่าเขาได้ตำแหน่งดีในราศีจักรแต่ในนวางได้ตำแหน่งกลางๆ ก็แปลว่า ในช่วงแรกหรือทำอะไรมักจะดีในเบื้องต้น แต่ตอนหลังมักจะมีอุปสรรคมาให้เจ้าชะตาเดือดร้อนรำคาญใจนะคะ โรคภัยไข้เจ็บเมื่อเป็นดาวราหู ดาวราหูเอาไว้ดูในเรื่องของ ลมนะคะ หมายถึง ภูมิแพ้ต่างๆนั่นเองนะคะ หมายถึงสิ่งแวดล้อม เมื่อดาวราหูเป็น ดาวเจ้าเรือนอลิ อลินี่แปลว่าจำกัดคุมขัง ยืดเยื้อ หรือปัญหาที่จะเกิดขึ้นจากบริเวณลำคอ ก็แปลว่าเจ้าชะตาดวงนี้ต้องระมัดระวังโรคภัยไข้เจ็บที่มาพร้อมกับสภาพภูมิอากาศ ก็คือจะมีโอกาสได้เป็นภูมิแพ้ หรือมีปัญหาเรื่องของกรดแก๊สเกินในกระเพาะนั่นเองนะคะ เสาร์กับอังคารเมื่ออยู่ร่วมกันก็แปลว่าการผ่าตัดก็ให้ระมัดระวังโรคภัยต่างๆ จะอยู่บริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าบริเวณท้องอาจจะเป็นพวกนิ่วพวกไตอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเสาร์มาอยู่ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ผ่าตัดในเรื่องของตรงนี้ด้วยนะคะ มฤตยูไปอยู่ที่เรือนไหนจะหงุดหงิดที่เรือนนั้นเมื่อมาอยู่สหัชชะจึงหมายถึงมีโอกาสได้หงุดหงิดในเรื่องของการเดินทางได้หงุดหงิดในเรื่องของพี่น้องร่วมบิดามารดานั่นเองนะคะ มฤตยูยังหมายถึงโรคภัยที่ซ่อนเร้นอยู่ ก็หมายถึงบริเวณนี้เขาเรียกว่า อวัยวะเพศผู้ชายตรงส่วนนี้ถ้าเป็นผู้หญิงก็หมายถึงช่องท้องท้องน้อยอะนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็หมายถึงตรงบริเวณ รูปหมากหัวเนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ให้ระมัดระวังว่าจะมีโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับช่องท้องนะคะ คู่มีวาสนาดีหรือไม่ คำถามของเจ้าชะตาว่ามีโอกาสจะมีคู่ที่เป็นผู้มีวาสนาดีไหม บอกได้เลยดาวพฤหัสก็คือหัวหน้าสุภเคราะห์นั่นเองนะคะ เมื่อดาวเจ้าเรือนคู่คือดาวพฤหัสไปอยู่ที่พันธุก็แปลว่ามีโอกาสที่คู่จะเกิดจากคนที่เคยผูกพันกันมาแต่ชาติปางก่อนก็คือเป็นคู่กันนั่นเองนะคะ เมื่อดาวพฤหัสได้ตำแหน่งดีจึงหมายถึงมีโอกาสที่จะมีคู่มีวาสนาดีนะคะ คู่นี้เมื่อเริ่มแรกรักกันใหม่ๆ เราไปดูดาวศุกร์ก่อนนะคะ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งประในราศีจักรประนี่เมื่ออยู่ตรงนี้ก็แปลว่าความรักในวัยรุ่นจะมีปัญหาก่อนนะคะ ตอนหลังถึงจะดี ก็แปลว่ามีโอกาสที่จะคู่คนแรกนั้นอาจจะไม่ถูกใจ แต่คู่คนที่สองนะคะ หรือ คนที่เราตัดสินใจแต่งงานไปแล้วจะเป็นผู้ทรงความรู้มีความรู้ เป็นผู้ที่ชอบเรียนเหมือนกับเจ้าชะตานี้แหละนะคะ จึงฟันไปได้เลยนะคะ <laughs> ว่าเป็นคนที่มีคู่มีวาสนาดี เป็นคนสุภาพเรียบร้อย แต่การพูดจานั้นก็อาจไปในแนวทางที่เรียกว่าตรงไปตรงมาเหมือนเจ้าชะตานั่นเองนะคะ มรณะแปลว่าทรัพย์สมบัติ มรดกทางไกลความสูญเสียความเสียหายไปอยู่ในเรือนการเงินก็แปลว่ามีรายจ่ายเยอะนั่นเองนะคะ หาเงินหาทองมา รายจ่ายก็รออยู่แล้ว อย่างที่ป้าเต้พูดตั้งแต่ที่แรกนะคะ ความสูญเสียความเสียหายไปอยู่ในเรื่องของการเงินนั่นเองก็เรียกว่ามีรายจ่ายสูง ให้ระมัดระวังและวางแผนการใช้จ่าย สุภาพป้าเต้พูดไปแล้วนะคะกัมมะก็คืองานที่จะทำในด้านไหนถึงจะเรียกว่าถูกโฉลก เมื่อคำพูดเป็นดาวที่ดีเป็นเกษตร แต่ในนวางเป็นประก็แปลว่าต้องเป็นผู้ที่ทำงานในเรื่องของต้องใช้คำพูด โดยเฉพาะเป็นคุณครูนี่เหมาะมากนะคะ ครูก็เพราะว่าดาวเขาอยู่ร่วมกับดาวพฤหัส เหมาะกับการผู้ให้ความเป็นผู้ให้ความรู้วิทยากร ตามบริษัทต่างๆ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ส่งความรู้ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่พ้นคำว่าอาชีพคุณครู แม้ตัวเองจะไม่ได้ไปฝึกฝนวิชาชีพครูมาก็ตามนะคะ หลายๆดวงก็จะไปอยู่ที่คำว่าต้องไปฝึกอบรม ต้องไปให้ความรู้คนอื่น หรือไปอยู่โซนที่เรียกว่าเป็นHR เป็นต้นนะคะ เหมือนกับอยู่ในโซนที่เรียกว่าให้ความรู้กับคนอื่นนั่นเองนะคะ การงานมั่นคงไหม มั่นคงอย่างแน่นอนนะคะ โอกาสจะเติบโตก้าวหน้าก็จะเกิดจากความมั่นคง แต่ว่าในช่วงแรกถือได้ว่าเจ้าชะตาจะเติบโตอย่างรวดเร็ว เพราะว่าดาวพฤหัสตำแหน่งนี้เรียกว่าขอโทษค่ะดาวอาทิตย์เรียกว่าตำแหน่งจุลจักรนะคะ แต่ช่วงวัยปลายนะคะ ก็จะเรียกได้ว่าอาจจะเติบโตช้าลงหน่อยแต่เมื่อดาวเจ้าเรือนกัมมะได้คุณภาพดีอย่างนี้ก็แปลว่าจะมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างแน่นอนนะคะ โชคลาภของเจ้าชะตาเมื่อดาวจันทร์ไปเป็นสีจันทร์ไปอยู่ที่ลาภะก็หมายถึงมีโอกาสจะมีโชคมีลาภได้ง่าย ได้จากทางไหน ก็คือได้จากหนึ่งจากคุณแม่เรียกว่าได้ทรัพย์ได้มรดกมาจากคุณแม่ อันที่สองก็คือ เป็นคนที่ มีน้ำจิตน้ำใจบริการ เพราะว่าดาวจันทร์นี่คือบริการนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่าจะมีโชคมีลาภได้ง่าย มีจากทางไหนก็มีจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค เมื่อปุตตะของเจ้าชะตาคือดาวเสาร์ดาวเสาร์มาอยู่ที่การเงินก็แปลว่ามีโอกาสสูงที่จะมีทุกขลาภเกิดขึ้น หรือมีโอกาสเสี่ยง มีได้จากการเสี่ยงเนื่องจากว่ามีดาวเกตอยู่ตรงนี้ก็แปลว่า ทำบุญทำทานเมื่อไหร่ก็มักจะได้โชคได้ลาภมาทุกทีทุกครั้งนั่นเอง โดยเฉพาะช่วงที่ดาวพุธจรมาเล็ง ดาวพุธจรมาทับ ดาวจันทร์ ดาวพุธจรมาทับ ดาวพุธจรมาทับ ดาวพฤหัสช่วงที่มีโอกาสสูงที่จะได้ก็คือประมาณ ปลายเดือนธันวาถึงกลางเดือนมกราอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ดาวพุธเมื่อได้ตำแหน่งดีอย่างนี้มีโอกาสสูงที่จะได้โชคได้ลาภง่ายๆนะคะ มกราช่วงไหนอีก อย่างเช่นช่วงนี้นะคะ เดือนที่ผ่านมาก็มีโอกาสนะคะ แล้วก็ช่วงไหนอีกก็คือประมาณกลางเดือนกรกฎาถึงกลางเดือนสิงหา แล้วก็ตอนที่ดาวพุธมาทับลัคอีกก็คือประมาณกลางเดือนกันยาถึงกลางเดือนตุลานะคะ ดาวพุธจรมาเจอดาวศุกร์อีก แปลว่าท่านผู้นี้มีโอกาสสูงที่จะได้โชคได้ลาภ ถ้าไม่ใช่เป็นตัวเงินตัวก็หมายถึงมีโอกาสที่จะได้อะไรมาได้ง่ายๆ สะดวกสบาย อย่างน้อยที่สุดเมื่อดาวจันทร์ได้ตำแหน่งนี้นะคะ ก็แปลว่ามีคนชวนไปทานอาหารบ่อยๆ มีคนมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำบ่อยๆ อันนี้คือโชคแบบเล็กๆน้อยๆนะคะค่ะ ทีนี้อันนี้ก็คือพื้นดวงป้าเต้ตอบคำถามไปแล้วนะคะ ทีนี้ไปดูดาวจร ปีนี้เจ้าชะตาอายุย่างเท่าไหร่คะ อายุย่าง 40 ปีนั่นเอง เป็นคนเกิดเดือนพฤศ ขอโทษค่ะ เดือนมกรา ตอนนี้อายุย่าง 40 ปีนะคะ 40 ปี ตกปูมดาวพฤหัสเป็นบริวารจร มีดาวเสาร์เป็นกาลีจร เป็นคนที่เกิดวัน พุธกลางคืน ดาวพฤหัสเดิมเป็นกาลกินีมาเป็นบริวาร และดาวเสาร์เป็นกาลกินีจร เสาร์ตอนนี้ไปอยู่ที่อริเสาร์มาจากการเงินนะคะ ก็แปลว่าปีนี้เจ้าชะตามีโอกาสสูงที่จะ ได้ใช้จ่ายเงินออกไปเป็นจำนวนมาก มีปัญหาเรื่องเครดิต มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ แปลว่าปีนี้เราต้องหมุนเงินหน่อยนะคะ ถ้าเป็นหนี้เป็นสินอยู่โอกาสจะหมดไปไหม2 ปีครึ่งนี้ก็เรียกได้ เป็นปีที่เรามีอุปสรรคในเรื่องของการเงินนะคะ หรือถ้าทรัพย์มรดกที่ได้มา ก็แปลว่ามีปัญหาในเรื่องของทรัพย์สินมรดกที่จะได้มานะคะ มีปัญหายังไงบ้างบางคนก็เรียกว่า ต้องไป ตั้งผู้จัดการมรดกขึ้นมาต้อง แบ่งกับญาติพี่น้องไม่ลงตัว เพราะว่าอย่าลืมนะดาว อังคารกับดาวเสาร์มาจากคำว่าสหัชชะที่แปลว่าพี่น้องร่วมบิดามารดาดังนั้น จึงมีโอกาสสูงที่จะได้มีโอกาสได้ทะเลาะกันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่อังคารจรมาอยู่ที่วินาศก็คือประมาณวันที่ 18 เดือน 8 ถึงสิ้นเดือนตุลานั่นเองนะคะ และช่วงนั้นดาวราหูจะจรมาอยู่ที่ปัตตนิแปลว่าคู่ด้วยนะคะ ช่วงไหนจะเจอสาวๆเหรอ จะมีคู่เหรอ ก็แปลว่า จริงๆแล้วช่วง ปีที่ผ่านมาก็คือเดือนเมษาปี 65 ถึงเมษา 66 นะคะ มีโอกาสสูงที่จะได้เจอคนที่รักคนที่ใช่นะคะ ตอนนี้ดาวพฤหัสเป็นบริวารจรมาอยู่มรณะ มรณะแปลว่าห่างไกล แปลว่า จุดจบ แปลว่าการเดินทางไกล เมื่อดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนพันธุ มีโอกาสหนึ่งได้แยกกันกับคู่ ได้จรจากกันกับคู่ หรือได้ย้ายบ้านย้ายที่อยู่ที่อาศัย อาจจะเกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งไม่เป็นทั้งสองก็ได้นะคะ แล้วก็เดิมดาวราหูเดิมอยู่คำว่าสุภาหมายถึงบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยเมื่อไปตกมรณะ จึงมีโอกาสสูงที่จะได้ย้ายบ้านย้ายที่อยู่ที่อาศัยย้ายที่ทำงาน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ กับคนรักคู่ครองนั้นก็มีโอกาสสูงที่จะได้ห่างไกลกัน หรือมีโอกาสที่จะกินใจทะเลาะกันได้ง่าย แล้วดวงแบบนี้นะคะ เมื่อไหร่ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะได้ มีความรักแต่งงาน ก็ปีที่ดาวราหูมาอยู่ที่ คำว่าปัตตนิ เพราะว่าราหูนี่เป็นดาวเรียกว่าดาวแห่งความรุ่มหลงเมื่อเป็นไปอยู่ที่สุภะคือความสุขไปอยู่ที่ปัตตนิ ก็คือวันที่ 17 ตุลาอยู่ 17 ตุลาปี 66 นะคะ ถึงวันที่ 15 เดือนพฤษภาปี 68 ดังนั้นเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสสูงที่จะได้มีความรักเกิดขึ้น แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงปีที่ลุ่มหลง แล้วพอเรามามองอีกดาวพฤหัสเดิมอยู่พันธุมาอยู่ที่สุภะ ในปลายเดือน เมษาปี 66 ถึง 67 มาอยู่ที่สุภาอีกก็แปลว่าช่วงนั้นมีโอกาสสูงที่จะได้ตกลงปรงใจมีครอบครัวกับเขาเสียทีนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับดวงนี้ป้าเต้ก็ขอดูให้เป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเจ้าของดวงเป็นอย่างสูงที่มาทำให้เกิดสีสันมาร่วมสนุกใน YouTube ของป้าเต้ และขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่กรุณาเข้ามาติดตามดูคลิปของป้าเต้ทุกๆคลิปเลยนะคะ วันนี้ป้าเต้ลาไปก่อน ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ